สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Live ครับเรื่องคอร์รัปชันเรื่องการโกงกันเนี่ย มันลามไปถึงหลายๆวงการ เกือบทุกวงการเจอหมด ล่าสุดในวงการทหารเองครับ ทหารก็โกงทหารด้วยกันเอง ฉะนั้นมันมีการจับได้แถลงโดยกองทัพบกเองด้วยนะครับ โฆษกกองทัพบก พลตรี วินไทย สุวารีแถลงเรื่องนี้เอง ทุจริตเงินบำนาญในกองทัพบก ปรากฏว่า โกงกันยังไง ระบบ ทุจริตบำนาญในระบบ e-pension ด้วย e ด้วยนะ e แปลว่าอิเล็กทรอนิกส์นะ เงินเกษียณครับเงินบำเหน็จบำนาญนี่ครับ แล้วมันโกงกันได้ยังไง แล้วตัวเลขนี่เกินสองร้อยกว่าล้านบาทด้วยนะครับ ปรากฏว่ากรมการเงินทหารบกครับ มันเกิดขึ้นในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับ สองพันถึงหก สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงแม้จะผ่านมาหลายปีเนี่ยแต่มันเป็นตัวอย่างว่า ไอ้เรื่องการโกงกันเนี่ยแม้เราจะอ้างว่าเป็น e-government e-government เนี่ยสมัยหนึ่งบอกนี่มันจะเป็นการตอบโจทย์จะปราบคอร์รัปชันได้อย่างแน่นอน เอาก็จริงๆมัน ไม่ได้หรอก เพราะมันแปลว่าอะไร มันแปลว่าคุณ ไม่สามารถป้องกันมนุษย์ถ้ามนุษย์ต้องการจะโกงเขาฮั้วกันได้ ไอ้ระบบ e อิเล็กทรอนิกส์ ระบบ แม้กระทั่ง เอ ไอ เนี่ยถ้าหาก มนุษย์ฮั้วกัน รวมหัวกันก่อนแล้วป้อนข้อมูล เข้าไป เสร็จ จากการฮั้วกันแล้วเนี่ยปลายทาง Input เป็นยังไง Output มันก็จะเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นนี่คือบทเรียนที่สำคัญว่า เทคโนโลยีช่วยได้แต่ถ้ามนุษย์มีกิเลสแล้วมนุษย์นั้นใช้อำนาจในทางที่ผิด โดยเฉพาะถ้าเขาเข้ามา เขาอ้างว่าเขาเข้ามาตามกระบวนการเลือกตั้งเขาเข้ามาเขาก็ไปแบ่งเค้กกันเองเขาก็มีตำแหน่งรัฐมนตรีเขาก็ตั้งปลัดกระทรวงตั้งอธิบดีได้ ตำแหน่งซื้อหากันได้เนี่ย ตำแหน่ง อธิบดีในบางกระทรวงที่พูดกันเนี่ยจ่ายกันเป็นสิบสิบล้าน ร้อยล้านก็มีอยู่ที่ว่ากรมนั้นๆจะมีวิธีการทำมาหากินอย่างไร อย่างนี้ ต่อให้ปี e-government ก็ไม่จับไม่ได้ครับ เพราะมันจ่ายกันด้วย เงินสดบ้างมีระบบของการเอื้อประโยชน์กันวิธีอื่นต่างๆที่ตีค่าเป็น เงินได้นี่ ฉะนั้นนี่คือคำถามใหญ่ว่าเราจะปราบคอร์รัปชันกันจริงจังเนี่ย การเมืองพร้อมโปร่งใสแค่ไหน และ สามารถจะตั้ง ให้เกิด การตรวจสอบที่ป้องกัน กิเลสป้องกัน โอกาสของการสุมหัว อย่างกรณีนี้ที่กองทัพบกเพิ่งแถลงไปคือ โกง เงินบำนาญในระบบ e-pension ของกรมการเงินทหารบกในกรมการเงินเลยนะครับ ปรากฏว่ากองทัพบกบอกว่าสอบและมีมติชี้มูลความผิด ไปที่ปปช คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติประเด็นสำคัญคือกองทัพบกได้ลงโทษทางวินัย ขั้นสูงสุดต่อผู้กระทำผิดหลัก ปลดออกจากราชการถอดยศและดำเนินคดีอาญา ขณะเดียวกันก็ได้ดำเนินการทางวินัยกับผู้เกี่ยวข้องรายอื่นตามลำดับความผิดแปลว่า มีมากกว่าหนึ่งแน่นะเป็นแก๊งเลยนะครับ และได้ชดเชยความเสียหายแก่ทายาทผู้มีสิทธิ์ครบถ้วนแล้ว ทายาทนี่หมายความว่าผู้รับเกษียณจะเสียชีวิตไปแล้วก็ได้แต่ไปโกงเขา กองทัพบกยืนยัน ถึงการปรับปรุงระบบเพื่อป้องกันการทุจริตในอนาคต เน้นย้ำถึงการดำเนินการที่โปร่งใส ยึดหลักธรรมาภิบาล นี่ก็จะพูดอย่างนี้ตลอดนะครับว่าจะยึดหลักธรรมาภิบาลแต่ ไอ้แค่อยู่บนกระดาษไม่พอหรอกครับมันแก้ปัญหานี้ไม่ได้มันต้องมีกลไกของการถ่วงดุลตรวจสอบกันได้ตลอดเวลากดเข้าไปปุ๊บปั๊บตัวเลขต้องขึ้นตั้งคำถามปั๊บมันต้องตอบให้ได้ ฉะนั้น เรื่องที่เกิดขึ้นคือการลงโทษผู้กระทำผิดหลักคืออดีต พันโทหญิงดวงรัตน์ถูกปลดออกจากราชการ ถอดยศและถูกดำเนินคดีอาญาฐานทุจริตต่อหน้าที่ ลงโทษผู้เกี่ยวข้องมีอดีตนายทหารอีกสองนาย คือพันโทหญิงวิมลชวีและพันเอกอนุสรณ์ ได้รับการลงโทษทางวินัยฐานละเลยต่อหน้าที่ รายแรกกำลังถูกสอบสวนวินัยร้ายแรงเพิ่มเติมจากมติปปชเห็นไหมครับว่า เกิดขึ้นเมื่อ โน่นสองห้าห้าห้าถึงสองห้าหกสามปีนี้หกแปดห้าปีแล้ว ก็ยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนวินัยอยู่ แล้วเขาก็ชี้แจงว่าการเยียวยาผู้เสียหายทำยังไงกองทัพบกจ่ายเงินชดเชยให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์ทั้งสิบเอ็ดราย รวมเงินห้าล้านสองแสนบาท กำลังดำเนินการเรียกคืนความเสียหายจากผู้กระทำผิดคิดดูสิครับว่าคนเกษียณแล้วรอ เงินเพื่อใช้ชีวิตตอน เกษียณลำบากลำบนนี่นะครับถูกโกงครับ นี่มันบาปกรรมด้วยนะครับเงินเกษียณของคนเนี่ย แล้วถ้าไม่มีรายได้ทางอื่น พึ่งกับเงินบำนาญอย่างเดียวนี่ ถูกโกงไป ความผิดมหันต์เลยครับ กองทัพบกบอกว่ามาตรการป้องกันนี่คือการปรับปรุงระบบ e-pension ให้รัดกุมยิ่งขึ้น เช่นการเพิ่มขั้นตอนการอนุมัติ การควบคุมการเข้าถึงข้อมูลอย่างเข้มงวด วิธีการมันเกิดขึ้นยังไง การแถลงของพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบก แถลงเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เองนะครับ บอกว่าเป็นการทุจริตเงินบำนาญผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-pension กรมการเงินทหารบก เกิดขึ้นในช่วงปี ห้าห้าถึงหกสาม กองทัพบกเนี่ย เริ่มมีเบาะแสแล้วก็เริ่มสอบสวนตั้งแต่ต้นปีหกสาม คือห้าปีแล้วนะครับ ได้ให้ความร่วมมือกับปปช อย่างเต็มที่ตลอดกระบวนการไต่สวน จนกระทั่งปปชมีมติชี้มูลความผิดอย่างเป็นทางการ เมื่อสิบเก้าพฤศจิกายนนี้เอง ห้าปี สิบเก้านี้เองนะครับอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับ ผลของการ ชี้มูลความผิดและดำเนินการต่อผู้กระทำผิดคือยังไง กองทัพบกบอกว่าได้ดำเนินการทั้งทางวินัยและกฎหมายต่อกำลังพล ที่เกี่ยวข้องกับตามมติปปช ตามผลการสอบสวนภายในที่ดำเนินการไปก่อนหน้านี้โดยสรุป ก็นี่แหละครับที่เอ่ยชื่อมา บอกว่า ตัวเอกเลยถูกปลดออกจากราชการตั้งแต่สองมีนาปีหกสี่ ไม่มีสิทธิ์รับเบี้ยหวัดบำนาญหรือ บำนาญ ถอดยศทหารแจ้งความดำเนินคดีอาญา อีกสองคนโดนลงทัณฑ์กักเจ็ดวัน ปรับย้าย ออกจากตำแหน่ง แล้วก็งดบำเหน็จประจำปีฐานละเลยต่อหน้าที่ บอกว่ากำลังจะดำเนินการนะครับตอนนี้ ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงเพิ่มเติมตามมติปปช ที่ดำเนินการแล้วคือลงทัณฑ์ กักสามวัน ปรับย้ายออกจากตำแหน่งงดบำเหน็จประจำปี ไม่สามารถดำเนินการทางวินัยเพิ่มเติมได้เพราะเกษียณอายุราชการแล้วครับอ่า แล้วก็กองทัพบกแถลงว่าได้ดำเนินการบรรเทาความเดือดร้อนของทายาทผู้เสียสิทธิ์อย่างเร่งด่วนควบคุมควบคู่ไปกับการเรียกคืนเงินที่ถูกทุจริตไป ชดเชยบอกว่ากองทัพบกได้ ทำการสำรอง จ่ายเงินชดเชยให้แก่ทายาทผู้มีสิทธิ์ครบถ้วนแล้วสิบเอ็ดราย รวมเป็นเงิน ห้าล้านสองแสนสองหมื่นหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วเรียกคืนทำยังไงล่ะ เริ่มกระบวนการทางกฎหมายเรียกคืนเงินผู้กระทำผิด ถ้าบอกเงินมันเป็นสองร้อยกว่าล้านนี่คงกระบวนการคงยืดเยื้อพอสมควร บอกว่าชำระคืนมาแล้วบางส่วน ดำเนินการต่อ ให้ผู้กระทำผิดชดใช้ความเสียหายในส่วนที่เหลือทั้งหมด ฉะนั้นกองทัพบกบอกร่วมมือกับปปชครับ มาตรการสำคัญคือป้องกันได้ยังไงในอนาคตไม่ให้เกิดขึ้นอีก เน้นย้ำถึงความร่วมมืออย่างใกล้ชิดกับปปชตลอดการสอบสวน ส่งผลสอบสวนทางวินัยกองทัพให้ปปชตั้งแต่เดือนมีนาหกสี่ ทีนี้ปปชได้แจ้งกับกองทัพดำเนินการเรื่องต่างๆนานาอย่างไง มาตรการจริงๆคืออย่างไงครับ e-pension เนี่ยป้องกันไม่ให้เงินเกษียณ จะถูกโกงอีก เพิ่มชั้นการอนุมัติ ควบคุมการเข้าถึงข้อมูลอย่างเข้มงวด กำหนดให้มีการตรวจสอบระบบเป็นระยะ กองทัพบกยืนยันว่าจะดำเนินการทุกขั้นตอนด้วยความโปร่งใสยึดหลักธรรมาภิบาล และจะไม่ละเว้นต่อผู้กระทำผิดเพื่อรักษาความไว้วางใจของสาธารณชน ข่าวเรื่องนี้อาจจะไม่ฮือฮาแต่ผมคิดว่ามันสำคัญเพราะว่า มันนั้นเจาะลงไปถึง ระบบภายใน ระบบการเงินภายในของ กองทัพบก แล้วถ้ามันเกิดกับกองทัพบกได้มันจะเกิดขึ้นกับกองทัพเรือกองทัพอากาศระบบราชการมโหฬารมหาศาลได้ไหม เพราะว่าไอ้เรื่องเงินเกษียณโดยเฉพาะเราอยู่ใน ภาวะสังคมคนสูงวัยเนี่ยแล้วถ้าเจอลักษณะอย่างนี้เนี่ย ขนาด e-pension ยังโดนได้ แสดงว่าคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องเข้าถึงรหัส ต้องเข้าถึงแนวทางของการเบิกแล้วก็เซ็นอนุมัติแล้วเงินมันต้องมาจากไหนอย่างไรอยู่ดีๆดูดออกไปได้ยังไงครับ ตรงนี้แหละที่บอกว่า แต่ก่อนนี้ไม่มีระบบเทคโนโลยีก็มาเบิกเอาเงินสดไปนั่นอาจจะปลอดภัยกว่าหรือเปล่าพอมีระบบ e-pension แล้วถ้าไม่ควบคุมไม่ดีมันก็จะนำไปสู่คำถามที่ว่า แล้วทำยังไง ทำไมถึง สร้างให้เกิดสถานการณ์เช่นนี้ที่เกิดขึ้นได้ คอร์รัปชันในระบบราชการเราน่ากลัวมาก เพราะมัน คล้ายๆกับมันมีแรงจูงใจสองช่องทาง ช่องทางที่มันเป็นช่องโหว่ของระบบการทำงาน และการเข้าถึงข้อมูล <coughs> ทำไมกลุ่มคนที่ทำนี่ถึงสามารถเข้าไปถึงข้อมูลได้แล้วสามารถ ดูดเอาเงินของแต่ละคน ที่เป็นข้าราชการทหารที่เกษียณออกมาได้ล่ะ ฉะนั้นนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆมันอาจจะเป็นตัวอย่าง ที่ว่าระบบเดียวกันนั้นจะใช้กับ ระบบราชการทั้งหมดได้หรือเปล่า แล้วถ้าขนาดมี กลไกที่ตรวจสอบอยู่แล้วเนี่ยยัง สามารถจะดูดเงินออกไปได้เนี่ยเราไม่สงสัยหรือครับว่ามันจะไปกระทบถึงเงิน เกษียณทั้งระบบทั้งทหารพลเรือนตำรวจ แล้วมันไปกระทบคนเกษียณที่จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องใช้เงินในตอนเกษียณนะครับ เพราะว่าเราเป็นสังคมคนสูงวัย ชีวิตยาวนานขึ้น ยิ่งชีวิตยาวนานขึ้นเงินเกษียณยิ่งสำคัญ แล้วถ้าหาก เราไม่มีความมั่นใจว่าไอ้ระบบราชการเนี่ยมันจะปกป้องการโกงได้เนี่ย มันจะทำให้เราไม่มีความเชื่อมั่นอะไรเลย ความมั่นคงในชีวิตของเราก็ไม่ได้ลูกหลานที่ดูแลก็จะไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับ ระบบที่ ไว้วางใจไม่ได้เลย นี่ครับ ฉะนั้นอาจารย์เอลองดูเรื่องนี้แล้วอาจารย์เอมีแนวคิดยังไงรายละเอียดมันเป็นยังไงที่ชวนคิดชวนทำให้เราบอกประมาทไม่ได้เป็นอันขาดครับอาจารย์เอครับ
เงินบำนาญเนี่ยนะครับควรจะเป็นหลักประกันสุดท้ายให้กับครอบครัวของทหารที่เสียสละเพื่อชาติ แต่ลองคิดดูสิครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ถ้าเงินก้อนนั้นกลับถูกเจ้าหน้าที่กันเองยักยอกไปเป็นสิบสิบปี วันนี้เราจะมาเจาะลึกคดีทุจริตครั้งใหญ่ที่สั่นสะเทือนกองทัพบกไทยกันครับ นี่แหละครับ
อืม
ตัวเลขความเสียหายทั้งหมด สองร้อยสามสิบ ล้านบาท เป็นเงินจำนวนมหาศาลที่ควรจะไปถึงมือทายาทของทหาร แต่กลับรั่วไหลหายไปจากระบบ นี่คือสเกลของคดีที่เรากำลังจะลงลึกกันในวันนี้ครับ เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวที่ค่อนข้างซับซ้อนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ เราจะไล่เรียงไปทีละประเด็นตามนี้เลย ตั้งแต่ว่าโกงกันยังไง ใครทำ บทลงโทษเป็นแบบไหน และผู้เสียหายได้รับการเยียวยายังไงบ้าง ไปจนถึงการป้องกันในอนาคตครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย การโกงเงินระดับ สองร้อยสามสิบ ล้านบาทนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วรูปแบบการทุจริตมันเป็นแบบไหนกันแน่ หัวใจของเรื่องนี้เลยเนี่ยมันคือการทุจริตในระบบเบิกจ่ายเงินบำนาญแบบอิเล็กทรอนิกส์หรือที่เรียกว่า e-pension ครับ ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆที่สุดก็คือ เจ้าหน้าที่ที่ดูแลระบบเนี่ยแหละครับ กลับเป็นคนยักยอกเงินบำนาญที่ควรจะจ่ายให้ทายาททหารที่เสียชีวิตไปแล้ว เอาไปเป็นของตัวเอง แต่จุดที่น่าตกใจที่สุดของคดีนี้อาจจะอยู่บนไทม์ไลน์นี้เลยครับ คือลองดูสิคะว่าการทุจริตนี่มันเกิดขึ้นยาวนานถึง แปด ปีเต็มๆนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยที่ไม่มีใครตรวจพบเลย มันสะท้อนให้เห็นเลยว่ามีช่องโหว่ในระบบที่ใหญ่มาก กว่าเรื่องจะแดงขึ้นมาก็ปาเข้าไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว แล้วกระบวนการทางกฎหมายก็ใช้เวลาอีกหลายปีกว่าจะได้ข้อสรุปครับ แล้วคำถามก็คือ ใครกันล่ะ ที่อยู่เบื้องหลังการทุจริตที่ทำกันมาอย่างยาวนานขนาดนี้ มาดูกันครับว่ามีใครที่เกี่ยวข้องบ้าง พอคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ
อืม
หรือปปช เข้ามาสอบสวน ก็ได้ชี้มูลความผิดนายทหารสามนายครับ คนแรกเลยคือพันโทหญิงดวงรัตน์ที่ระบุว่าเป็นผู้กระทำผิดตัวหลักเลย ส่วนอีกสองท่าน คือพันโทหญิงวิมลชวี และพันเอกอนุสรณ์ถูกชี้มูลในฐานที่ละเลยต่อหน้าที่ครับ ซึ่งสถานะของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปตามความหนักเบาของความผิด พอระบุตัวผู้กระทำผิดได้แล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือบทลงโทษใช่ไหมครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ยต้องบอกว่าความหนักเบามันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลย ดูในสไลด์นี้จะเห็นภาพชัดเจนเลยครับสำหรับพันโทหญิงดวงรัตน์ที่เป็นตัวการหลัก โทษนี่คือจัดเต็มเลยครับ
อืม
ทั้งปลดออกจากราชการ ถอดยศ อดรับบำนาญแล้วก็ต้องโดนดำเนินคดีอาญาด้วย ส่วนอีกสองนายที่โดนข้อหาละเลยต่อหน้าที่
อืม
ก็จะรับโทษทางวินัยไป อย่างเช่นถูกกัก ปรับย้าย งดบำเหน็จ ซึ่งสำหรับพันโทหญิงวิมลชวี ก็จะมีการสอบสวนวินัยร้ายแรงเพิ่มเติมด้วยครับ แน่นอนค่ะว่าทางโฆษกกองทัพบกก็ได้ออกมายืนยันในเรื่องนี้ว่า กองทัพบกได้ดำเนินทุกอย่างตามกฎหมายและระเบียบอย่างเคร่งครัดมาโดยตลอด ตั้งแต่ตอนที่เริ่มสอบสวนภายใน จนถึงการให้ความร่วมมือกับปปชอย่างเต็มที่ครับ เอาละครับ นอกจากเรื่องการลงโทษคนผิดแล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ การเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งก็คือทายาทของผู้เสียชีวิตที่ควรจะได้รับเงินบำนาญก้อนนี้นั่นเอง และนี่ก็คือตัวเลขเงินชดเชยที่ทางกองทัพบกได้จ่ายให้กับทายาทผู้มีสิทธิ์ไปแล้วนะครับ รวมเป็นเงินกว่าห้าล้านสองแสนบาท ก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นตอนการเยียวยาก็คือแบบนี้ครับ
อืม
คืออย่างแรกเลยกองทัพบกเนี่ยได้สำรองเงินจ่ายชดเชยให้กับทายาททั้งหมด สิบเอ็ด รายไปก่อนเลย จากนั้นก็เริ่มกระบวนการทางกฎหมาย เพื่อไล่เบี้ยเรียกเงินคืนจากผู้กระทำผิด ซึ่งตอนนี้ก็มีการชำระคืนมาบ้างแล้วบางส่วน และแน่นอนว่าจะต้องดำเนินการฟ้องร้องเพื่อเรียกส่วนที่เหลือกลับมาให้ครบครับ
อื
พอเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ขึ้นแล้วเนี่ย
ม
ก็ต้องมาดูว่าจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นซ้ำรอยอีกใช่ไหมครับ ก็เลยต้องมีการเข้ามาปรับปรุงเพื่ออุดรูรั่วของระบบกันครั้งใหญ่ มาตรการหลักๆที่เอามาใช้ก็มีอยู่ สาม อย่างครับ อย่างแรกคือเพิ่มชั้นการอนุมัติให้มันซับซ้อนขึ้น
อืม
เพื่อไม่ให้ใครคนเดียวมีอำนาจเบ็ดเสร็จ สอง คือควบคุมการเข้าถึงข้อมูลให้มันเข้มงวดกว่าเดิม และ สาม คือจัดให้มีการตรวจสอบระบบอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้เจอความผิดปกติได้เร็วขึ้น และทั้งหมดนี้ทางกองทัพบกก็ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการทุกอย่างด้วยความโปร่งใส
อื ม
และก็จะยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาล เพื่อสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมา และป้องกันไม่ให้เกิดการทุจริตในอนาคตครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดกันต่อนะคะว่า
อืม
มาตรการใหม่ที่ปรับปรุงขึ้นมาเหล่านี้ จะสามารถป้องกันการทุจริตในองค์กรขนาดใหญ่แบบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพในระยะยาวได้จริง ๆ หรือไม่ นี่คงเป็นประเด็นที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปค่ะ
ครับขอบคุณมากครับอาจารย์เอ ปัญหาใหญ่คำถามคือมีระบบดิจิทัล e-pension แล้ว ทำไมยังโกงได้ คำตอบสำหรับ ที่พูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเทคโนโลยีบอก ระบบ เป็นดิจิทัลบนข้อมูลที่ไม่ถูกตรวจสอบ เทคโนโลยีเนี่ย มัน มันทำงานของมันแต่ถ้าข้อมูลไม่ถูกตรวจสอบก็เป็นไปได้ช่องโหว่อันนี้ เพราะว่าคำว่า e-pension เนี่ย มันอยู่ที่ฐานข้อมูลด้วยครับ ข้อมูลพื้นฐานคือเช่นรายชื่อผู้มีสิทธิ์ จำนวนเงินอายุราชการ ก็ยังต้องพึ่งคนกรอกอัปเดตถ้าต้นทางผิดระบบจะคำนวณผิดโดยอัตโนมัติ ช่องทางโกงคือ เพิ่มชื่อผู้มีรับบำนาญผีครับ บัญชีผีครับนั่นคือช่องโหว่หนึ่ง สองไม่แจ้งตายหรือแจ้งล่าช้า ไม่แจ้งตายหรือแจ้งล่าช้า สามปรับตัวเลขเงินเดือนขั้นสุดท้ายให้สูงขึ้นผิดปกติ หนึ่งหรือสองขั้น และสี่สร้างสิทธิย้อนหลัง เห็นไหมครับว่าวิธีการ ช่องโหว่ที่มันเกิดขึ้นได้ผมก็สงสัยว่าเอ ถ้ามันเป็น e-pension แล้วมันทำไมยังโกงได้มันดูดออกมาได้ยังไงโอ หนึ่งเพิ่มชื่อผู้รับบำนาญผีเข้าไป สองไม่แจ้งตายหรือแจ้งล่าช้าอาจจะตายไปแล้วยังจ่ายเหรอ แจ้งล่าช้าสามปรับตัวเลขเงินเดือนสุดท้ายให้มันสูงกว่าปกติ จะได้เบิกเกิน และสร้างสิทธิ์ย้อนหลัง อีกด้านหนึ่งช่องโหว่คือ สิทธิ์การเข้าถึงระบบไม่เข้มงวดพอ ใครเข้าไประบบได้บ้างเนี่ยมันสำคัญนะครับเข้าระบบจะรู้รหัสรู้วิธีการกดและเบิกฉะนั้นสิทธิ์การเข้าถึงระบบที่เรียกว่า access control เนี่ยถ้าไม่เข้มงวดแล้วก็เจอเลย หลายกรณีครับพบว่าเจ้าหน้าที่ระดับกลางระดับกลางสามารถ กดอนุมัติเอง แก้ข้อมูลเอง ไม่ถูกบังคับให้ ใช้ระบบยืนยันสองชั้นต้องใช้ระบบยืนยันสองชั้นไม่มีการแยกผู้กรอกข้อมูลออกจากผู้อนุมัติอ่า ตรงนี้มันต้องมีการตรวจสอบ ซึ่งกันและกัน หนึ่ง ปัญหาว่าทำไมเป็นระบบเทคโนโลยีแล้วมันยัง มีช่องโหว่เพราะหนึ่ง การเข้าถึงสิทธิการเข้าถึงมันไม่เข้มงวดพอ เพราะว่าระดับผู้เจ้าหน้าที่ระดับกลางก็สามารถกดอนุมัติเองได้ แก้ข้อมูลเองได้โอ้โห แล้วไม่มีการบังคับใช้ระบบยืนยันสองชั้น ที่สำคัญคือไม่มีการแยกผู้กรอกข้อมูล ออกจากผู้อนุมัติใช้คนเดียวกัน คนกรอกข้อมูลกับผู้อนุมัติคนก็เดียวกันหรือผู้อนุมัติโกงซะเอง ผู้อนุมัติก็กรอกเสร็จ อนุมัติเองเลย ถ้าหนึ่งคนมีสิทธิ์ครบโกงได้ตั้งแต่ต้นน้ำ จน ปลายน้ำคือได้เงิน ถ้าหนึ่งคนมีสิทธิ์ครบ มันก็จะโกงได้ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึง ได้เงินคือปลายน้ำเลย มีคำถามอีกว่าเออ ไม่มีระบบ log audit คือตรวจย้อนหลังจริงจังนี่ก็มีช่องโหว่อันหนึ่ง คือต่อให้ระบบเก็บ log มีเก็บ log ข้อมูลแต่ถ้า ไม่มีหน่วยงานอิสระตรวจนี่ audit ไม่มี audit สองไม่มีระบบแจ้งเตือนผิดปกติ ถ้ามันมีอะไรผิดปกติต้องมีระบบแจ้งเตือนซึ่งต้องใส่เข้าไปอยู่ใน ระบบเตือน ของเทคโนโลยี สามไม่มีการ cross check เช็คข้ามกันไปมา ไม่มีการ cross check กับฐานข้อมูลของกรมการปกครองประกันสังคม หรือกรมบัญชีกลาง ถ้า cross check ไม่ได้ ก็ไม่สามารถจะทำข้อมูลได้ ก็จะไม่สามารถจับความผิดปกติได้ มีตัวอย่างว่าเขาบอกว่า จ่ายบำนาญต่อหลังที่ผู้รับสิทธิ์เสียชีวิตหลายปี เพราะระบบมันไม่ซิงก์กับกรมการปกครองแบบเรียลไทม์ ตายไปแล้วจึงจ่ายต่อ อ่านี่ไงถ้าคนที่เขาคิดโกงเนี่ยเขาจะ สร้างระบบนี้ขึ้นมาได้ อีกช่องโหว่หนึ่งคือระบบ e-pension มักจะเชื่อข้อมูล จากคนมากกว่าจากระบบ อืม เพราะว่าคนไทยจำนวนมากเนี่ยใช้ระบบดิจิทัลเพียงครึ่งเดียว คือฟอร์ม Digitize form ไม่ใช่ดิจิทัลครบวงจร เอาเฉพาะดิจิทัลตอน Digitize ตอน ฟอร์ม ฟอร์มระบบแต่ว่ามันไม่ครบวงจร ผลคือหนังสือรับรอง หลายรายการยังพิมพ์บนกระดาษ และสแกน แล้วก็อัปโหลด เอกสารปลอมก็ยังใช้ได้ มันไม่ได้ทั้งกระบวนการมันดิจิทัลนี่ ฉะนั้นระบบไม่สามารถตรวจข้อเท็จจริงโดยอัตโนมัติได้นะครับ นี่คือประเด็น ฉะนั้นเราที่เราอ้างเราเป็น e-government แต่เป็น e-government ครึ่งครึ่งกลางกลางครับ และเป็นอย่างนี้เยอะมากในระบบราชการไทย เราอ้างว่าเราเป็น ดิจิทัลแล้วแต่เอาแค่ฟอร์ม เนื้อหายังไม่ดิจิทัล อีกข้อหนึ่งคือการตรวจสอบภายในไม่เป็นอิสระเพียงพอ audit การ audit ไม่อิสระพอ จะเรียกว่ามี audit มีหน่วยตรวจสอบในหน่วยงานการทหาร แต่ว่าการรายงานมักจะเป็นแนวตั้ง ขึ้นไปบนอย่างเดียว เจ้าหน้าที่ที่ตรวจอาจจะมี อาวุโสต่ำกว่าผู้ถูกตรวจเห็นไหมครับตรงนี้ คนที่มีหน้าที่ตรวจอาวุโสน้อยกว่า ฉะนั้นก็เกรงใจกัน ผู้ถูกตรวจ senior กว่าเป็นเจ้านายอ่าคุณทำยังไง แล้วมันก็มีแรงกดดันภายในสูงมากนะครับ เรื่องเหล่านี้ การขอข้อมูลละเอียดจากผู้บังคับบัญชาก็ลำบาก นี่คือสาเหตุที่การโกงเนี่ย มันดำเนินได้นานหลายปี เพราะว่าผู้ตรวจสอบไม่สามารถตรวจได้เต็มที่ ตรวจได้ครึ่งๆกลางๆพอเป็นพิธีเท่านั้นเอง นอกจากว่าจะมีความเกรงใจ ในระบบราชการแล้ว ผู้ตรวจ มีตำแหน่งอาวุโสน้อยกว่าผู้ถูกตรวจสอบแล้วก็ยากครับที่เราจะเชื่อมั่นได้ ไม่มีระบบ cross verification หลายชั้นแบบเอกชน คือยังไงบริษัทประกันหรือกองทุนบำนาญในต่างประเทศเนี่ยจะมีระบบ ตรวจอัตโนมัติหลายชั้นนะครับ เอ ไอ ตรวจ pattern ผิดปกติ ใช้ เอ ไอ ตรวจว่ามันมีอะไรผิดปกติ รูปแบบมันผิดปกติ แล้วต้องมีการตรวจสุ่มด้วย random check แล้วมี external audit บังคับ ต้องมีข้างนอกมาตรวจ อิสระข้างนอกมืออาชีพมาตรวจทุกปี แต่ระบบราชการไทยหลายแห่งยังไม่ได้มีแนวคิดเหล่านี้เลย อีกข้อหนึ่ง วัฒนธรรมองค์กรไม่กล้ารายงานครับ ของไทยเรานี่จุดอ่อนสำคัญที่สุด การทุจริตถูกซ่อนเพราะว่าผู้แจ้งเบาะแส ไม่ได้รับการคุ้มครอง whistleblower ที่เราเรียก คนที่รู้ ข้างในไม่กล้าพูดเพราะกลัวลงโทษ เพราะไม่มีกฎหมายคุ้มครองเขานี่ ข้าราชการบอกฉันอยู่เฉยๆดีกว่า ฉันไปรายงานฉันก็ซวย และฉันก็จะถูกด่า ว่าทำลายเพื่อนฝูงทำลายบรรยากาศในการทำงาน ฉะนั้น สำคัญที่สุดคือ คนแจ้งเบาะแสไม่ได้รับการคุ้มครอง และความกลัวลำดับชั้นอาวุโสไม่กล้า เป็นระบบ ปิด ตรวจสอบจากภายนอกยาก พูดถึงการโกงกระทบผู้ใหญ่ พูดถึงโกงปั๊บไม่ได้กลัวว่า เดี๋ยวจะไปหาว่าผู้ใหญ่ เรากล่าวหาผู้ใหญ่ ช่องโหว่ที่ไม่ใช่เทคนิค แต่เป็นช่องโหว่โครงสร้างครับ นี่คือประเด็นปัญหาเลยว่า ทำไมมันถึงโกงได้ ฉะนั้นสรุปว่า e-pension ไม่ได้ป้องกันการโกง ถ้าระบบถูกสร้างบนข้อมูลที่ไม่สะอาด และการตรวจสอบไม่เข้มข้น สิทธิการเข้าถึงไม่กว้างพอ ไม่มีระบบเตือนความผิดปกติ และวัฒนธรรมองค์กรไม่เอื้อต่อการตรวจสอบ ฉะนั้นดิจิทัลไม่ใช่ยาแก้โกง ต้องแก้ที่ process กระบวนการการตรวจสอบความโปร่งใสต่างหากที่จะเป็นหัวใจนี่ คือ สิ่งที่เราต้อง คิดหนักๆถ้าเราจะแก้ปัญหาเหล่านี้ไม่มีการโกงกัน เราต้องยอมรับว่าที่ทำอยู่ตอนนี้มันไม่เข้าเกณฑ์ มันถึงเกิดและมันจะเกิดขึ้นอีกถ้าเราไม่แก้ช่องโหว่ต่างๆเหล่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ